เหมือนจะยังไม่เลิกเล่นสำหรับเอเดนอาซาร์ครับมีรายงานบอกว่าอาซาร์เนี่ยสนใจอยากย้ายกลับเล่นในลีกบ้านเกิดที่เบลเยียมนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเลเกฟครับบอกเลยว่าเอเดนอาซาร์ตอนนี้เขากำลังพิจารณาย้ายไปร่วมทีม RWD นะครับโมเลนบิกทีมน้องใหม่ในลีกสูงสุดของเบลเยียม บอกเลยว่าเอเดนอาซาร์ในวัย 32 ปีคนนี้มีช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำเลยกับเรอัลมาดริดนะครับและเพิ่งยกเลิกสัญญากับพวกเขาด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ อาซาลงเล่นไปทั้งหมด 76 นัด ยิงได้แค่ 7 ประตูเท่านั้นตลอด 4 ฤดูกาลในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลกับเรอัลมาดริดครับ มีข่าวลือว่าอาซาอาจจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดหลังแยกทางกับเรอัลมาดริดแต่ว่าก็ตามล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเขาอาจจะย้ายกลับไปเล่นในลีกสูงสุดที่บ้านเกิดของตัวเองกับโมเลนบิกจะบอกว่าทีมอย่าง RWD โมเลนบิกทีมนี้ครับอาจจะไม่ใช่ทีมชื่อดังนะแต่มีคลียันน้องชายของเขาเล่นให้กับทีมนี้ด้วยและพวกเขาเพิ่งเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของเบลเยียมหลังจากคว้าแชมป์ลีกรองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับต้องมาตามว่าอนาคตของเอเดนอาซาจะเป็นยังไงต่อไปนะเหมือนอยากย้ายกลับเล่นในลีกบ้านเกิดของตัวเองที่เบลเยียมนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นต้องมาตามครับโอ้โหโชว์ฟอร์มไม่ได้เลยกับเรอัลมาดริดแถมยกเลิกสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอให้เขาโชคดีแล้วก็มาตามกันยาวๆว่าจะไปลงเอยกับทีมไหน